สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคย ในช่อง YouTube ของเราหมอทิพย์ปณิชา วันนี้แม่หมอมาทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆเนาะในหัวข้อคุณจะเจอคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตนะคะนะภายในสิ้นปีนี้ผ่านจากพลังงานไพ่3ใบด้วยกันนะคะเพื่อนๆเนาะ ไพ่ใบที่ 1 แล้วก็ใบที่ 2 ใบที่ 3 นะคะเพื่อนๆเนาะ ผ่านจากพลังงานหน้าไพ่ Angel Romantic Angel นะคะเพื่อนๆเนาะหรือไพ่นางฟ้านี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือกรูปภาพที่ดึงดูดใจเรามากที่สุด 1 รูปก่อนเพื่อน รูปที่ 1 รูปที่ 2 และรูปที่ 3 แทนสำหรับเพื่อนๆที่เลือกรูปที่ 1 นะคะนะคุณได้ Worth Watching for สำหรับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่ 1 นะคะเนาะ เขาบอกว่าความรักที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้นะคะเนาะภายในสิ้นปีนี้คุณจะเจอคนที่ ปลอดภัยที่จะรักเพื่อนๆถ้ามีใครเข้ามานะคะเนาะภายในสิ้นปีนี้นะจงเชื่อมั่นว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่รักเราจริงเป็นความรักที่มันปลอดภัยที่จะรอเพื่อนๆเนาะสามารถคบได้คุยได้เลยนะคะนะคนคนนี้นะตามด้วยใบที่2แทนนะคะ This could be the one สำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข2นะคะรูปภาพที่2นี้เขาบอกว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเร็วๆนี้นะคะภายในสิ้นปีนี้คุณจะเจอคนที่ใช่คนที่คุณถูกจับจองหมายมั่นเอาไว้แล้วนะคะเนาะคนคนนี้เขาเลือกคุณนะคะกรณีถ้าเขาคบหลายคนหรือเขามองไว้หลายๆคนคนคนนี้นะคะเขาเลือกคุณนะคะ FC ของแม่หมอนะคุณจะเจอคนที่รักคุณและก็เลือกคุณเป็นสุดที่รักของเขานั่นเองนะคะนะเพื่อนๆเนาะแทนใบสุดท้าย สำหรับเพื่อนๆที่เลือก ใบนี้นะคะ To Love นะคะดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่3หรือพลังงานหมายเลข3คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเขาบอกว่า เขาเคยเป็นคู่ของคุณในอดีตชาตินะคะเพื่อนๆเนาะ To Love นะคะคนคนนี้ แต่ว่าการจะมาเป็นคู่ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ กว่าจะมาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของเราแต่คนคนนี้คุณเจอปุ๊บเขาเรียกว่า spark ปั๊บทันทีเพราะว่าคุณเคยเจอเขาในอดีตชาติดังนั้นมันมีพลังงานมีความผูกพันนะคะเนาะเหมือนคนที่เราเคยรู้จักแล้วเจอกันนั่นเองนะคะเพื่อนเนาะแม่หมอก็ เป็นกำลังใจในทุกๆหมายเลขทุกๆรูปภาพนะคะเนาะ1 2 3นะคะสมหวังความรักทุกๆคนนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปสั้นๆที่แม่หมอจะทำขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่จัดทำขึ้นวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ